เรามัน เรามันแข็งแกร่งอยู่แล้ว เลิกตายดีกว่า เอางี้ ขอบคุณมากนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าเกิด
แล้วพี่บอกสั่งว่ามีสาขาบ้าง
เอาได้ไม่หลอกได้แล้วค่ะ ไม่หลอก
สิบกิโลสั่งได้
สั่งบริการ
ไปถึงละลายบินได้เลย บอกไปแล้ว
คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ยผมมีหอนบางยีนแล้ว
วันนี้วันนี้เรามี ที่นั่งสำรองที่ด้วย
ฝ่ามาเด้อพี่น้องพันนี่เมิดครับผม หลอดซองยังพันนี่เมิด
ดูนะครับวันนี้ผมจะเสิร์ฟด้านบนนะครับ อยากเสิร์ฟช่วยอยู่แต่ว่ากลัวเป็นงอซั่ว นี่นะครับ คอฟฟี่เป็นไงบ้างฮะแซ่บบอ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้รอใช่ไหมครับยังไม่ได้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณแม่เมื่อคืนนี้กลับกี่โมงอ่ะ <laughs> อันนี้ติดมาสั่นเด้อเพิ่นมาเพิ่นมามาแต่บ้านนี่มาสั่น <laughs> แล้วคืนนี้ก็ไปศรีสะเกษอีกเอ้ยของแท้ เพื่อจะไปศรีสะเกษได้ไหมแม่ บ่า ใช่ ห้าชั่วโมงกว่าเด้ สี่ชั่วโมงกว่ากว่าเด้อืม เป็นไงบ้างครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ แซ่บ
ร้อนจังเลยอ่ะ
ใช่แอร์ไม่เย็น เอาพระเป่าบ่
ปวด
แม่ขอพัดลมจากโรงพยาบาลทุกคนแม่ขอพ่อลูกแอร์มันไม่เย็นเลย
ข้างนอกเย็นอยู่เด้ก็เย็นตอนข้างในเนี่ยล่ะ
เพราะ
ก็เย็นทั้งช่วงนี้ล่ะข้างขางน่ะเย็นตอนมันที่แอร์สองตัว นี่นี่หนีแค่ตัวเดียว
หนึ่งตัว
คนหลาย ปาดมาตะลาวเลยด้วยนะ
เพิ่มมาเห็ดสวยหรือเปล่า
นครหลวงเวียงจันทน์
ไปซีเกมไหมนี่ นี่นะครับ
จะพาลูกค้ามาเลยมาจ้างเด้อพรุ่งนี้ลูกค้ามาเลยมาซื้อคอนโด
หรอ หรอ
แล้วจะพาไปกินค่ะพามาจ้าง
ปังมาก ปังมากแล้วก็มาอย่าอย่าอย่าลืมมาฟินแลนด์คาเฟ่นะ
เออจะพาไปจะพาไป ยังไม่หมดนี่ต่อ
วันนี้มีจำกัดใช่เพราะลูกค้าก็ สั่ง มาไว้เยอะๆ เพราะปกติเขาต้องกินอยู่อุดรเด้ขอนแก่นบ่มีนี่
อ่ะเยี่ยเหรอ
เหมือนแล้ว มันมีอยู่แต่มันไม่แซ่บแล้วเอาเราเลยเลือกทุเรียนแบบช่วงที่มันแซ่บๆ เชิญเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมว้าวหลอดช่อง
อะไรก่อน อยากนั่งเอานู่นอยู่ห้องนั่งตรงนู้นมันเข้าได้ไหมห้องนั้น
ได้
ไปไปนั่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ให้ให้สั่งก่อนแล้วก็ไปนั่ง สั่งก่อนแล้วก็ไปนั่งนะคะไหนมีตุ๊กตามีตัวใหญ่ด้วยนะ
เรามีขนมปังด้วยนะครับอันนี้ทานแล้วแบบว่าอันนี้ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะครับเพื่อสุขภาพ เป็นขนมปังไร้แป้งไร้น้ำตาลนะครับตัวนี้ทานแล้วจะไม่อ้วนนะครับ นี่นะครับ หวานจากน้ำตาลหล่อหังกวยนะครับผมศูนย์เปอร์เซ็นต์แคลนะครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับเชิญครับสวัสดีครับ ด้านในเลยครับ อ่างนิดนึงนะแม่วันนี้ ได้ครับได้ครับผม มามามาเบน
มาเด้อครับผู้อายุไกลครับผมรีบๆมานะครับ
ขอบคุณนะครับ วันนี้เราก็ ถือว่า เอฟ ซี มาเยอะนะครับถ้ามาเยอะกว่านี้ก็คง
ไม่มีที่
ถ้าอุดรนะบอกเลย เราอุดรตอนนั้นของเราเปิดแรกอ่ะก็ประมาณนี้แหละคนก็เต็มนะครับแต่อันนี้ยิ่งร้านเราจะเล็กกว่าอุดรอยู่ร้านนี้เล็กกว่าอุดรประมาณ หลายเท่าอยู่
เอาแล้วสาขาร้อยเอ็ดจะมีคนยืนไหมนี่
อะไรนะ
สาขาร้อยเอ็ดยโส อุบล
มี
ไปสาขาอุบลดีกว่า
สาขาต่อไปอุบล
อุบลยังหลาย
เขามาหากินทำอยู่เป็นต้องบาท
กินน้ำฟรีเนาะเขายังประเสียงป้าบเลยมารอเลย
ได้ไหม เออขอบคุณนะ น้ำ
น้ำเปล่า ก็ตู้สแกนไหนปะนะ
นี่ไงแม่มันมีตู้เย็นอยู่ข้างล่าง
หล่อ คือไม่นานจริงนะ
นี่เด้น้ำฟรีนี่
เสียงเรื่องมันนี่ เอาน้ำไป เอาน้ำไปบริการลูกค้าบางคนเขาไม่มีเขารอนาน
อืม
พี่มาเร็ว อ๋อ ได้ได้ ไอ้ พี่เรื่องเลยเหรอ
พี่น้องอยู่ข้างบนสอง
พาไปส้มนี่ครับ บรรยากาศครับผมนี่กะภายในโรงพยาบาลครับผมใหญ่แห้ง
เรามีลิฟต์ด้วยนะครับมีบริการลิฟต์ด้วยนะครับ ถ้าใครแบบว่ามาที่นี่มีลิฟต์ใช้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศได้นะครับ ได้
สาขาเชียงใหม่ปะ
สาขาเชียงใหม่สาขาอุบล้
โอ ย
สาขาใช่
ก็ประเทศ
เชิญลูกค้ามาให้หน่อยด้วยนะครับ
แม่ก็อยู่ขอนแก่นแถวบึงนองโคตรว่าหน้าไปแน่นอนโอเคครับผม เมื่อใดก็มาได้ครับ
ชั้นสองนั่งได้เอ้ยชั้นสองนะฝั่งนี้นั่งได้นะครับ บอกนั่ง
เดี๋ยวเอา
เย็นเย็น นี่นั่น เบลเบลสิบขวดได้ไหมสิบยี่สิบขวด ว่ามันอันแรกมัน ได้บอกได้ครับ เดี๋ยวผมขอน้ำใส่ตรงนี้ให้ ไม่ได้ ผมจะไปเสิร์ฟลูกค้า ใส่ถาดนี้ได้ไหม ใช่ครับตั้งอย่างนี้ก็ได้ผมจะไปเดิน ได้ครับ
รอถอดแว่นแน่จ้าบ่เห็นนานแล้วรอพนะเฮซี่ละ
หรอ
เอ็น
มันอิสระอยู่ไง
มีซื้อเหยื่อ
อิสระอยู่นะฮะ
เออ
ปันจ้ะ
อะไรกับพันจ้า
สาขาโคราชไหมครับ ครับผม
สาขาโคราชเหรอ แมนบอกว่าสาขาโคราช เราได้สิเรามีพลังงานเหลือล้นเหลือสิเรื่องของโลกของได้ครับผม ดูดิเพื่อนลาย ได้ไหม ว่าตัวฉันสิ เย่ โอ้ย พอบาทได้ไหม
ออกใส่ออกนี่บ่
แม่มันนั่น
มันนี่อ้อมไก่พวกคุณ
โอ้ยยากอ้อมไก่ยุ คุณไอ้ดีไทยสัญญาอ้อมลงบาทเลย จอยพอดี
มาเด้อพี่น้องวันนี้ แจกน้ำ
เพื่ออะไรเนี่ย
คนดูสี่พันสามครับ เสียงมิตรผู้มือมือเด้อ
ผมมือเลือดแข็งแรง
คือถือขี้มูกเกิดเกิดอยู่
แข็งแรงมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้ำดื่มครับ ฟรีครับฟรีครับ เอาอยู่ไหมครับ น้ำดื่มครับคุณแม่
เสิร์ฟเองเลยผู้ใหญ่บ้าน
น้ำดื่มครับ แก้แค้นครับแก้แค้น แก้แค้นอยู่สามารถแก้ได้ ต้องเสิร์ฟถึงแต่แม่จะที่ตามไปเสิร์ฟ
ยังครับผมคิวยาวอยู่ครับเนี่ย
ตามไหนแม่ก็ตามบุรีรัมย์เอาอะไรโคราชแม่ตามหมดนะถ้าใกล้บ้านแม่แต่ถ้าไกลไม่
จะ น้ำที่จะกิน คุณแม่ดื่มน้ำ กินน้ำไม่รู้
ถ้าเราไปได้
แม่ดื่มน้ำตอนนี้
ถ้าเราไม่
ที่ผมเดินที่บอก ไอ้อยู่ไหนวะ
อันไหน
ที่บอกเลยที่ไปไหน
งานยูริ
ที่บอกผมว่างอยู่ อ๋อเข้าร้านใช่ไหมเขาจะเข้าอยู่ อยู่ฟินกับพี่หากับฟินอะไรครับพี่จะเข้าอยู่ครับ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอกาแฟแล้วก็เดินทางกลับ กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
ไปโอ้ยสิ
แป๊บนึงนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม
ขอบคุณนะครับ
นี้ใครลูกปลอดภัย
เอาใหม่คุณแม่
ถ่ายก่อน
อีกชื่ออะไรเป็น
กำลังอ่านเมนครับผมฟังฟังจะรวยแล้วก็ให้รวยขึ้นไปครับผม เดี๋ยวก็ให้ด้วยกันอีกพี่น้อง
ขอบคุณนะครับครับผม
เปิดสาขาต้องจังหวัดใหญ่ๆแม่นครับผมพื้นที่มันต้อง พื้นที่มันต้องพอครับพี่น้องพื้นที่
ไหนกล่องเข้า
พื้นที่ถ้าแคบแบบกับแบบ เพราะว่า เอฟ ซี เฮากับหลายแฮงครับผม ต้องหาเดินกว้างๆครับผม
นานแล้วเกินนิดกันไม่รู้จะขุด พอแล้วค่ะแม่ ค่ะพอแล้วค่ะแม่ขอรูปเดียวค่ะ
ป้าเด็กเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำค่ะ
หาเดินกว้างๆ
รอบน้ำกับพยาบาล
น้ำฉันวางให้ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เสิร์ฟใช่ไหมคะเสิร์ฟน้ำขอ
ได้ครับ
โอ้ย
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเบอร์อะไรคะเนี่ย ให้น้ำเสิร์ฟ
เอาเธอไปเธอไปอ่าอ่าลูกสาวจะถ่ายหน่อยเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอแม่คะแนนก่อน
โอเคครับ
อ่าลูกสาวถ่ายลูกสาวลางานมาแล้วเนี่ย
เหรอ
ตลาดบุรีตลาดบุรี
สวยสวยสวยมากเลยคุณหมอสวยจริงๆ ได้ได้คุณหมอเป็น เอฟ ซี แล้วเนี่ย
กลางคืนอยู่ฟินครับกลางคืนอยู่ฟินแรกครับพี่
หมอวังม่วงนะคะ อ่า
สู้ค่ะลูกสู้ คุณหมอเป็น เอฟ พี เพิ่มอีกคนแล้ว ทีนี้แม่มาอีกทีก็บ้านเสร็จแล้วลูกนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวแม่มาขึ้นบ้าน
แม่ต้องมานะ
มามาแม่มาอยู่แล้วล่ะ
แต่คืนนี้แม่จะแม่จะสู้ไม่หนีจะไปไหมเนี่ย
ไหวลูกสู้ตาย
อย่าตายไม่ไม่ตายไม่ตายสู้อย่างเดียว
คลองคลองแปดยังตีสองคลองสิบเอ็ดก็โคราชบุรีรัมย์แม่แม่ตาม
เออ คุณแม่เรามามือแรกมือแรกสิมือขึ้นอยู่ฟินครับตอนนี้มาตอนเช้าอยู่ฟินแรกคาเฟ่มือแรกมันจะไปศรีสะเกษอีก
มีกำลังไปได้ใกล้ๆแม่ไปหมดแต่อย่าไกลมาก
อย่าว่าไก่ถอดอย่าว่าไก่ถอแม่
เออ ไม่ไปได้
ห้าสี่ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ไปเลย
โอ้ยสู้ตายลูก เดือนนี้ไม่ค่อยมีทัวร์เลยอ่ะ เออไม่มีทัวร์แถวนั้นเลยอ่ะแถวบุรีรัมย์โคราช
มามาโซน สลับโซนกัน ครับ
น่ารักลูกแม่เชียร์
ครับ
คุณมีนาได้แล้วนะคะ ของคุณแม่มีอะไรบ้างคะ อย่างเดียวเหรอคะ
น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
เดินทางกับปังปังรวยๆครับผม ยินดีด้วยนะครับไว้เจริญครับผมสาขาต่อไปศรีสะเกษครับผม สาขาอะไรสาขายัง
ออเดอร์เมียคุณมะม่วงค่ะ
จังไงก็อย่าลืมครับพี่น้องมามาอุดหนุนในเด้อครับผมขอนแก่นครับเป็นสาขาขอนแก่นนะครับสาขาที่สองครับ ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาสอง
ข้างบนนั่งได้นะครับ
สาขาสองครับพี่น้อง
เก็บขยะไหมตักไหม ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยโอ้
ทุกอย่างมาก
ย บอรวยพันล้านสิไปใส่ค่ะ
เอาไว้นีลา
พันล้านหรือพันบาท
ครับเป็นทูเนลพี่น้องจะเป็นทูเนล ลูกค้าหลาย โอ้ ก็เลยเตียก บรรยากาศนี่ครับหน้าโรงพยาบาลนะครับผม หน้าโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะครับผม อยู่ข้างเลยครับพี่น้องขึ้นมาช่องนี้ก็จะพ่อเลยครับผม ครับผมให้มันดูว่าเป็นตัวอย่าง อ๋อพี่จำ นี่ครับ ทางเขาร้านกะสิมินิมินิอย่างน้อยครับผม เป็นร้านแบบ สไตล์ในโรงพยาบาลครับผมร้านสไตล์ในโรงพยาบาลครับอาจจะ อาจจะว่าไงครับครับผม
เราไม่ได้ทำสเปรย์
มีส้มไหม วันนี้แบบแต่งหน้ามา
อะไรนะ
เด็กเสิร์ฟแบบงามเมียง พนักงาน
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
เจ๊ชาไทยน่ากิน
ทั้งสองเลย
ฮะ
แต่แสบทั้งสอง สั่งได้ครับพี่น้องแต่ว่า ยังบ่ทันมีแก็บเด้อ อย่าเพิ่งสั่งแก็บ ยังครับคิวยาวอยู่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู บรรยากาศ ฟินแลนด์คาเฟ่ สาขาสองครับผม
ขอได้คุณพึ่งค่ะ คุณพึ่งได้แล้ว
เพิ่นเข้าทางไหนเหรอ เดี๋ยวจะพากันไป เบิ่งทางเทิงครับผมว้า บรรยากาศนะครับผม มาเด้อพี่น้องมาชิมมาซิมสมซาสมลือว่ามาซิมเมืองครับพี่น้อง มาชิมดู มันดิสมผลคุยบัวพะนะเค้กน้ำนี่ ผู้ใดอยู่ไกลกะมาลองเมืองครับพี่น้อง มาลองดูได้นะครับผม คุณพ่อนะครับผม
เค้กเป็นอะไรครับพี่อร่อยมาก
เฮ้ยเพื่อพอ
เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อน
เป็นอย่างหนามันขาวจริง
บัวนะครับ
ไม่ได้บาปไปเรื่องอะไรผมเบน
คิดว่าผมวะ
บอ มึงมาอยู่แต่ทุกวันนี้มึงรู้ไหมว่ากูสบาย
เค้กเป็นอะไรคาเฟ่อร่อยมาก
บ่แม่นแล้วนี่
น้ำกระแสบ
เจ๊หลายลูกค้ากินเราก็กินของโรงพยาบาลเลย
มีครับมีเค้กลอดช่องไหมครับ เครื่องดื่มราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม
นี่มาหาถามด้วยนี่เบนแล้วกูตอบราคาพี่กสิดามาอีกหูเบิ้ง
บอกกับว่าเพ่ง
เบิ้งตามเมนูโหลดรักซิปเวลา
ลักซิบครับ
ฟ้าออกมาก่อนครับ
ลักซิบลักซิบ
เอาพารู้จักพี่เบนไหมพี่เบนคู่ปรับกับปาโนต ชอบว่าแต่แบบปาโนตหน้าแหล่ดูหน้าตัวเองด้วยเป็นต้นหมอนหนึ่งเอ้ย หน้ามึงเหมือนคนเป็นยางรถยนต์ ศูนย์
ยางรถไถ
อืม
เฮ็ดได้ปะนี่
อืมเดี๋ยวต้นหมอ เป็นหนามึงนี่หมอตายเลยเนี่ยเอเซนี่คือตายเลยเพราะที่ออกงานนี่หลี
เอา หินเกลือก็ได้ พนักงานก็สั่งหรือเปล่าครับหรือว่ากิน
สั่งบ่ได้
หรือหรือสั่งอันอื่น
สั่งไอ้อเมริกาโนเย็นแต่โนนว่าเป็นอย่างให้ลูกค้าก่อน
ผัดหมูหูเลยได้บัน เพิ่นนี่ ปิดโรงพยาบาลนี้ได้นี่
อันพนักงานนั่นพนักงานโรงพยาบาลนี่สมมติการเหตุงานนี่กูกูถามสูเนี่ย
เออ
สูมายืนถ่าได้สามโมงเช้าพุ่น เออสูไปทำการทำงานกันเหรอลูก สามคนเอียนมะม่วงคนเดียวก็ยืนเต็มมันเคาน์เตอร์แล้ว
คุณอะเสียงปล่อยผู้ใหญ่บ้าน
แห่ง
เสียงคุยเสียงคุย
ปล่อยคน บ่เป็นพี่น้องเบิ่งพนักงานข่อยตั้งแต่สามโมงสามคนเราไปเห็นงานเหตุการณ์
เขาจะต่อคิวคิวยาว
เขาต่อเขาจะตายหรือเปล่า
เขาไล่สด
เบิ่งเอียนอ้วนๆนี่แหม แต่ก็พอมาสามรอบแล้วดูไขมันมาหารอบแล้วซิแตกว่าแม่นั่น
เดี๋ยวว่ามันจะ
ซิแตกก็แม่ถมที เอาคือเปลี่ยนกล่องไว้ให้ย่างหิวกับของสิ
มอนดว่าหน้าใครเหมือนยางรถยนต์
โมพี่น้องบ่พนักงานข่อยนี่แหมอีสามอีนี่แหมสามโตนี่แหมมันบ่เป็นงานติมันตอบว่าของงานหรอแหม
เอาผู้ผาทำแบบ พ่อรถเรา
อันขอโทษนะคะอยากได้จานทานเค้กค่ะ
อ๋อไอจานรองทานเค้กมีไหมครับ
สองใบค่ะ
สองใบจานรองเค้ก
สวัสดีค่ะคุณสุภาพเดี๋ยวมาสีผมเดี๋ยวไว้
เอาให้พี่หน่อย
สร้างกลับบ้านหลังมาขออาจารย์เขาอย่างไม่นอนลูกค้าเขาหนึ่งกระได
เอาก็ได้สั่งกลับ
เอาเป็นสั้นตีแม่พึ่งไม่สั้นตี
ปล่อยลูกค้าก่อน
ก็สิให้สั่งกลับบ้านคนมานั่งกินข้างๆอย่างเงี้ยอันใส่กล่องใส่ถุงให้ไปแล้วซาเปล่าเมื่อใดเราก็เข้านี้เนาะ
ต้องช้อนด้วยไหมตัวเอง
กลับซาเดี๋ยว
พนักงานบริการ วี ไอ พี ขนาดพี่น้อง วี ไอ พี ขนาด
เคียงปล่อยทำงานเหรอพี่น้อง
เอา อ่ะไปกิน
ทางในก็เต็ม
เอายังอีก
ทางในก็เต็มทางนอกก็เต็มครับ
เอายังอีก
เต็มทุกหม่อง
จ้างกลับบ้านกับมาขอจานเด้อพี่น้อง
แบบว่าเป็นของฝากเลิศ
กินขาจานเด้อบิ๊กเอ้ย
เซตห้าร้อยบาทแต่เป็นทำเป็นทำเป็นปูให้หนูห้าร้อยบาทเป็นผืนนี้หิวไปเลยพันหนึ่งหิวไปเลย
กินขาจานทางยาสั้นไล่ขาแอร์ขายังกินไปโลด
โอเคนะคะ
หล่อมาก
จะทำคลิปทานเค้กนะคะ
กินแล้วก็รีวิวหน่อยนะแม่เพิ่ง กินแล้วก็มีหมอดูให้อยู่นี่กินเสร็จปุ๊บดูดูให้มันต่อเลย
เขามาซื้อคอร์สไอ้
เราต้องขอบคุณนิวไอซ์ด้วยไหมเนี่ย
เข้าแคปซูลแล้วนะเขาซื้อคอร์สเข้าแคปซูลแล้ว
นิวไอซ์วันแรกไม่เอาข้างน้ำแข็งมานะ
รอ
โอ้โหโลกไอพี่เลย
ไม่ดีแท้
ต้องขอบคุณเราดิ
เอาขอบคุณยังไงเนี่ยพี่นวดขอบคุณนะ
ต้องขอบคุณ บริษัทนิวไอนะครับของพี่นิวนะครับที่มาลงน้ำแข็งให้ฟรีนะครับแม่นเมื่อไหร่ถามโกกีก่อนไปฟรีหรือคนนี้
เฮียนิวเฮียนิว
ใช่ใช่วันนี้
พี่ทางแรกบอกพี่ทางแรก
เออ วันนี้วันแรก
พี่ทั้งวันบอก
เออแต่ว่ามือเราจะบวกเพิ่มมาหาสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ดี พอที่เดียวบอก
พอพี่ไปแล้ว
โอ้
เชิญครับ
ป๊า
คือเพิ่มให้อันไม่หน่อยใช่ไหม
ดเปิดเอง
น้องแม็ก
เอฟซีน้องแน็ก น้องแน็ก มันคล้ายถึงป่ะล่ะ บอสดิ้ง ใช่สวีเดน
สมัยอยากเป็นยูทูบบอกยูทูบเบอร์อี
เอาสิผมเบสหนาเลยบ่นี่
อัปเปอร์เอาถาดมาให้บอสหน่อยอัปเปอร์เอาถาด
เห็นหนาอีหยังหนามึงน่ะ
ผมไม่จะเก็บจานให้
หมอเห็นคือหมอนี่ตายเลยหมอตุยเลย
อืม
พอแล้วแล้ว
ก็ล่าออกเลยทำไม่ได้จริงๆเขา
เพราะว่าหนามึงเห็น หมอเพราะว่าหนามึงเห็นอย่างอีเบน จะบอกให้หนามึงคือโจทย์ยากอีหลีเลย
เฮ็ดอันนั้นจะสั่นปะ
เพราะว่า ถมดาวถมดาวอังคารน่ะมึง
บริการผู้ประทับใจนะ
งานไงก็อันเฮ็ดหนามึงอยู่เด้เออดู เด็กเสิร์ฟแล้วนี่
อัปเปอร์ใครก็ได้ อัปเปอร์
หนึ่งสองสาม
บอสอันนี้ชื่อนะบอส น้องบอส
นี่บอก
ซิกแพคช่ำๆ
โอ้ ก็ดีเฮ็ด
น้องจอย เอาก็โง่
ก็รู้ แต่สัมผัสงานกับเขาก็เปิดเบื้องเนาะ
เอาสะบัดสะบัดกับบริการลงเบื้องหุ้นเปลี่ยน
เราเปิดเสื้อเปิดหยังเนาะ
โอ้ แป้งเขาเป็นดาราได้ล่ะ
ทำไหมเนี่ยจะจะทำน้ำไหม ทำเป็นไหม ทำเป็นไหมครับ
มักเสิร์ฟซื่อๆนี่ อยากเสิร์ฟเวลามันนี่นี่มักคัก มักอิมิ อิมิภาพไปเสิร์ฟ เออไม่เป็นสิวนี่ไป เป็นนัวอะไรมาหรือเปล่าเบน
ซิวเรา
<laughs> เป็นสิวนี่แปลกๆด้วยว่าคอยเป็นยุ่งหม่องปากแล้วต้องเฮ็ดอีหยังมา
ป๊าดเจ้าดิ
ไม่ใช่สิวจ้ะ
เจ้าคือหงอก
หมวดค่ะ
อยากอยากหัวรอเดี๋ยวเดี๋ยว
งอกคือออกข้างหนวด
ไว้หัวรอ
งอกคือออกข้างหนวดแบบนี้
หนอกว่าสุยาล่ะมึงเอาหอน มันก็จริงงอกว่าตัวบีแต่ไม่ได้งอกว่าเนาะว่าไป
พี่น้องวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับสำหรับการเปิด มาทำเนี่ยดีแล้วถามอะไรถามอะไรก็นี่คืออุ้ยหมงยูแหละพี่น้อง
กุหลาบทุเล่ครับเนาะ ชั้นสองกับเต็มหมดเดี
เอาเขาว่านั่นนี่ไปชั้นสอง
ชั้นสองพวกแม่หน่องพวกยังอยู่หมดเลยครับช่วงกับ
ไปดูไหมล่ะ
ไปดูสิป่ะ
คือคาเฟ่เรามีทั้งลิฟต์มีทั้งบันไดเลื่อน
ไปโชว์หน่อยป่ะ แมน
แต่ว่าข้างหน้าไม่มีป้ายเขาไม่ติดป้ายหรอ
ก็ติดสิ
อันแบบนี้เหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีจะเป็นสีเขียว
ไอ้อาจารย์บอ ตัวเขาเนี่ยอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทำเป็นสีเขียวให้
ไม่ลูกค้าขี่ไกลมาเลยเอ้ามีตัวนี้เห็นไหมเหรอบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกกับไปที่เขาถามมีป้ายนั่นอยู่เขียวแค่แค่เฉย
เดี๋ยวกล้วยหาให้แล้ว ครับ
มา
เอาได้ครับเป็นครับ
ไม่กลับที่เด่นแล้ว
กลับไว้เถอะว่าเกิดแล้วพาอยู่ในราชบุรี
ขอบคุณครับผม
เราจะเป็นแฟนคลับตลอดซื้อ
เดี๋ยวเจอกันสวีเดนที่อยู่เมืองไหน
อยู่เอ่อเอ่อใกล้ๆโกเทนเบิร์ก
ใกล้ๆกับไปนั่นไหมครับ เอ่ออะไรนะ โคโคเปนเฮเกนหมายสนามบินที่มันลอดมาไกลใช่ไหมโน้ตเคยไปเมืองเคยไปอยู่
เดนมาร์กเหรอ
เคยไปมันเมอร์
อ๋อมันเมอร์อยู่ทางใต้
เออ เคยไปทำงานอยู่นั่นนิดนึง
โอ้ใช่ไหม
ใช่ครับ สองเดือน
แต่พี่พี่จบปอเอกที่ฟินแลนด์นะ
อืม
พี่เรียนที่อัลโต้
อื
ป้าเราพูดภาษาฟินแลนด์ได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่ามันยากเออเพราะว่าที่มหาลัยเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันแต่ฟินแลนด์มันยากไงภาษา
พูดแต่ภาษาอังกฤษเลย
สวีเดนไข่หำแปลว่าพุงเลย
ฟินมันยาก
แมนบอกว่า
โอ้ยอะไรกันได้
มา
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไป
ขอบคุณนะครับเดินทางไปนะครับคุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
Thank you นะครับ อ่า Day and night every time
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ภรรยาฉันฟังฟังเพลงเธอคำแบบกลางคืนกลางคืนแบบกลางคืนเลย
แล้วก็ฟังรู้เรื่องว่ะ
อ่ามันต้องหูเรื่องเนี่ย
ภาษาอังกฤษแหละ
อ่าไม่รู้เรื่อง
เราบางเราหูอยู่ดอก
ไม่มันคนละภาษาไง
ภาษาอังกฤษพูด
มีกับมีกับเป้าภาษาอังกฤษได้อยู่นิดนึง
เขาบอกยังหันเอา
เขาบอกว่าเมียฉันติดตามเธอแล้วก็ดูทั้งกลางวันและกลางคืน
ฟังเพลงตั้งเช้าเย็นเลยเขาบอกกันนะ
เอ อ ขึ้นอันอ่อนไม่
เขาเรียกอีกที่แลค่ะเขาไม่ได้พูดภาษา
บอก
ดอกไม้ครับ
อะไร
บิ๊กดอกไม้
สวัสดีครับ จ้า
บิ๊กข้างหน้าก็ได้นี่
แม่ตุ้ย ครับมาครับ อุ้ยดอกไม้สดเลยตัวนี้ แม่ตุ้ยแม่ตุ้ยเบิ้งอะไรสดบ้างเนี่ย โอ้ยดอกไม้แพงไอ้ดอกไม้แบบสวยแบบแพงเลยพี่น้อง
งามงาม
อุ้ยดอกไม้สด
ไม้สวยมาก สดชื่น
เดี๋ยวแอมแปะน้ำค่ะ
ได้
อันนี้
ไทยเพื่อนแน่เป็น
เดี๋ยวผมให้กันนะครับ
แอบค่ะแอบ
มีหญ้าด้วยมีมีมีหาง ครับ
มือสั่นค่ะ
นับนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาไทยมีหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ พาร์ทงามคัก
เอาไปมุมพุ่น
อุดรเล็กเหรออยู่นี่เล็กอุดร
มุมพุ่นแม่ไปพุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่นเอาไปรีบ
เขาก็บอกเปิดหนีเพิ่นเป็นนางทางในหรอ คือเปิดอีหลีเด่น
นี่ดอกไม้อุ้ยสวยนะ
สวยมาก
ดอกไม้ช่อนี้ไม่ใช่สามสิบพันหรอ
ผมมักอยู่
เป็นเป็นเงินสดก็จะได้ใช้อยู่เนาะ
เอาขึ้นไปก่อนหรือว่าไปอัดสั้นสองลืมไป
ไปชมชั้นสองไหมล่ะไปดูแม่หน่องข้างบนหรอ
ได้ท่านสองมัน
ไปดูลูกค้าไปชั้นสองก็มีทุกคนก็พูดไป
สวัสดีครับพี่น้อง
อ๋อนี่ที่คือความเด้
โอ้ยยางเอาดีกว่ามันจังไดบรรยากาศ
มองหน้ากันอยู่ต้นไหน
นั่งได้นั่งได้หมดเลยครับเดินนี่
สั่งมากินอะไรแบบถามผมก็สั่งได้ เราขึ้นไปดูว่า แม่หน่อง ไปวันนี้
ไปเองมันไปเองป้าขึ้นเร็วเถอะ
บริการที่เราประทับใจกันนะครับ
อืมมีมีกัลยาณ
กินวันนี้พบหมอคืนนี้ได้เลย
ผู้ใดเบาหวานขึ้นความดันขึ้นก็มีหม่อง โอ้กวงบักคัก
ชั้นสองบริการมาถึงชั้นสองเลยนี่
ขยิ้มน้ำไอเบนนับ
นี่นะครับชั้นสองก็มีที่นั่งนะครับนั่งได้นะครับ
ป้า ปัดเป็นเออเติดดีดี
ตามมาดูลูกค้านั่งชั้นสอง โต๊ะอยู่ก็มันเย็นเหรอ
อันนี้ลูกค้า คือที่นั่ง
เป็นไงบ้างแม่อร่อยบอ
ที่นั่งที่นั่งแล้วเดี๋ยวที่บอก
กินตอนนี้ปุ๊บพบหมอเบาหวานห้องนี้ได้เลยนะครับ
แซ่บแซ่บ
หมอเบาหวานห้องนี้หมอเบาหวานห้องนี้นะครับ
พี่น้องแซ่บแซ่บอันนี้บอกว่าได้อวยลูกซ้ายเด้อค่ะ คืออันนี้แม่แม่มาก
หอมป่ะแม่
มันจริงสี่เลย
อืม
เค้กไอ้นี่เขาเอิ้นมาอย่างเค้กลอดช่องเดี๋ยว
เค้กลอดช่องวัดเจดคือเราใช้ลอดช่องกับวัดเจดแล้วเราก็ส่งมาที่ทำที่อีสานบ้านเรา
อ่า แซ่บ
บริเหตุ บริเหตุบ้านแต่คุณได้ไหมไม่เห็นพี่
เราเบิ่ง เอฟ ซี บ่แม่นว่าแม่น้องอวยเด้อผู้ใดบ่เชื่อแม่น้องที่ต้องมาชิมที่
อืม
ฟินแลนด์คาเฟ่
ใช่ครับ
ขอนแก่นนะคะ เปิดจังโมงถึงจังโมงหนูบิ๊ก
เราเปิด
อ่าอ่าบอก เอฟ ซี หน่อย
เก้าโมงเช้า ถึงหกโมงเย็นนะครับ เบื้องต้น
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลก็อาจจะมีบ้างเป็นบางอารมณ์ แต่ว่าเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ จะหยุดได้ไงไม่กล้าหยุดหรอกแม่ครับลูกน้องจะมาหยุดอะไรขนาดผมก็ไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยทำทุกวัน
ใช่ ขยันมากค่ะ